ผาสิงห์นะครับ
อันนี้รับส่งตอนไหนครับนี่เมื่อเช้าเหรอ
ตอนเช้าครับตอนหกโมง
อืม เวลาจะไปจับอึ่งเนี่ยมันต้องอาศัยช่วงไหน
ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งครับทุ่ม คือคือ มันมืดย่ำไหนเขาไปได้เลยไปเตรียมการไว้เลยครับ อ่า แล้วก็ ส่วนมากคนไปจับเอื้องสิสิหู้มองมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันสิลงลงอยู่หมองใดหมองใดเขาก็ ไต่ไปครับแล้วก็มีแนวตักพร้อมจับเอื้องในน้ำครับ
มันจะอยู่บริเวณไหนส่วนใหญ่
มันจะเป็นหอมครับเป็นหอมจากภูเขาลงมามันจะเป็นหอมแมันบ่ล่ะครับเป็นหอม
ร่องน้ำ
ครับร่องน้ำมันจะเป็นอ่างน้ำมันก็จะจับคู่กันห้องเรียกกันลงมาหันละเขาก็ไปถาเฝ้าเอากระวังแน่ตะงูสมท่านครับมันสิมาญาติกินอึ่งครับ ออกบ่หลายบันไดต้องให้น้ำไหลทางคักๆเลยครับนั่นนั่นได้แน่นอนเป็นสี่สิบห้าสิบโล แต่อันนี้มันคือออกอยู่แต่บ่หลายบันได
ไปกี่คนเมื่อวาน
ก็ไปไปเยอะกันครับต่างคนก็ต่างไปอย่างเงี้ย พอไปถึงที่ก็แยกย้ายกันหาเอาอย่างเงี้ยครับ ไข่ก็ดูอย่างเงี้ยครับมันจะมองเห็นชัดๆเลยครับว่ามีไข่
มันเป็นสี
นี่ครับ สีดำๆเนี่ยครับเนี่ยนี่คืออึ่งไข่
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้สามร้อยครับเลือกได้เลยครับ อันนี้สามร้อยนี่ อันนี้ไข่ครับอันนี้ไม่ไข่มันจะมองเห็นได้ชัดเลย ใช่ครับเป็นสีใสๆ ถ้าไข่ก็ จะเป็นสีดำๆครับผม
อืม
ก็ไปส่วนมากจะต้มนะครับ ต้มสมต้มสมใส่ใบขามใส่ข่าใส่ตะไคร้เฮ้าเนี่ยครับต้มแบบเล่าๆกับข่าตะไคร้ใบ ข่าตะไคร้แล้วก็ ใบขามอ่อน หรือใบสมป้อยก็ได้ใบสมห้องก็ได้ ขอให้มันมีรสเปรี้ยวๆนี่ครับมันจะเข้ากัน ถ้ามดแดงก็บ่เข้ากันครับ นะครับ เอาไปย่าง เป็นอึ่งย่างอย่างเงี้ยก็ได้ ทำอั่วก็ได้ทำสมอึ่งก็ได้ครับผมเฮ็ดปลาแดกอึ่งก็ได้ ปีกายที่ผมได้น่ะสี่สิบห้าสิบโลเอาที่เดียวเลยในอ่างเดียวเลยครับน้องผ่านไปผ่านมา กะเซิร์นมา มาแวะตลาดห้วยเดือของเฮาครับมาซื้ออึ่งไปต้ม ปีหนึ่งมันสิบ่ออกดูบันไดเด้เออแต่ฝนบ่แห้งก็บ่ออกบ่แม่นอึ่งเลี้ยงครับอึ่งธรรมชาติครับก็เรียนเชิญนะครับอึ่งไข่โลสามร้อย